อ๋ออยู่คนเดียวดีแล้วไม่ได้วอล เนี่ยเข้าแล้วก็ให้โค้ดสแปมอย่างเงี้ยแม่งตาย
โหดมืด
ใครว่า2499
มาห้องนี้ดิมาร้องหัวมันนี้นี่เออเนี่ยเรามาไอ้นี่ออกข้างบนนะ ลองไม่พอด
อืม
เอาตา เอาไอ้ห่า
ใช้วิธีเกรียนเข้ามาร้องหัว
เอาไปเลยไอ้โพสเคลียร์เอง
โอ้มีตัวที่ไม่แน่น
เรามีกี่คน เจ็ดใช่ไหม
ครับ